กับสวัสดีครับ กับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับครับมาพบมาเจอกันนะครับคลิปนี้นะครับ จากแนวทางครับชุดดับล่างนะครับ มาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ FC ก็รอคอยกันอยู่นะครับสำหรับดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนครับ 2567พ่อกล้วยได้ส่งมาให้แล้วนะครับ ทางแอดวิไลเช็คเบิงงวดนี้ ดับล่างครับมีอยู่ทั้งเวิร์ด33 ชุดนะครับงวดที่ผ่านมาครับนี่ครับมี 34 ชุดคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ FC ทุกท่านนะครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลและกะพ่อกล้วยเจ้าของแนวทางของเพิ่นนะครับงวดที่ผ่านมานะครับนี่คือตัวอย่างเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน16 พฤษภาคมนะครับล่างนะครับล่างแตก 60 นะครับล่าง 60ไม่มีครับ 60 มีแต่ 90 เพราะว่า 90 ขึ้นบนนะครับ 50 05 0 20 08 นะครับ 60 ไม่มีนะครับก็ปรากฏว่าดับอยู่นี่คือชุดล่างนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ และการแนวทางของพ่อกล้วยนะครับมี W W นะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 16 เมษายน W 2 งวดติดมาหลุดงวดวันที่ 2 ครับ2หลังจากวันแรงงานนะครับ 2 พฤษภาคมนั่นคือ W แล้วมางวดวันที่ 16 พฤษภาคมครับมา W อีกงวดนะครับก็คือดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่คือล่างแล้วก็มาเบิงชุดบนนะครับ บนแตก 690 ครับไม่มีนะครับ 90 ครับ ชุดบนมีอยู่ 28 ชุด 16 พฤษภาคม 2567 เอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน 690 คือบนไม่มี 90 นะครับมีแต่ 40 20 50 นี่คือชุดบนเอาหลักฐานมาอ้างอิงพร้อมนะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันงวดที่ผ่านมาดับอยู่งวดนี้ครับ 1 มิถุนายนครับ 2567พ่อกล้วยจะดับอยู่บอนะครับ มีทั้งหมด 33 ชุดนะครับแอดวิไลได้เช็คเบิ่งแล้วแอดวิไลจะเขียนให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เขียนตามเลยเด้อครับเนี่ยครับ ดับล่างพ่อกล้วยนะครับ 1 มิถุนายน 2567 จะดับอยู่บอนะครับมาเขียนตามแอดวิไลเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เขียนตามเลยนะครับแอดวิไลจะพาเขียน เพราะว่ามี FC บางท่านที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเริ่มเขียนแล้วนะครับ เบิ้งสคริปต์ให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ มี W W ก็เป็นเรื่องของธรรมดานะครับเฮาบ่ว่ากันนะครับให้กำลังแรงใจกัน ครับ10เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่01 56 65 38เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับ38 83ต่อไปครับ47ต่อไปครับ74เขียนตามเลยเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ต่อไปครับ29 92ครับ ต่อไปครับ35 53เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ช่วงแรงๆนะครับ ต่อไปครับ26 23 33สุดนะครับ26 62 60 06ครับ เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่95ครับ95 5 9ต่อไปครับ15 51ครับ ต่อไปครับ13 31 73ครับ เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่73ต่อไปครับ37ต่อไปครับ86ครับ86 84ครับ 99 ครับ ต่อไปครับ 02 ต่อไปครับ 28 ต่อไปครับ 39 ต่อไปครับ 40 44 ต่อไปครับ 57 ครับ คู่สุดท้ายนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่อ่ะ เขียนตามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แอดวิไลกะทวนตัวเลขให้มานะครับ เขียนตามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่เวลาทั้งเบิดนะครับ เปิดคลิปมานี่ 7 นาที 22 วินาทีนะครับ ยังบ่ถึง 8 นาทีนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ มีทั้งหมด 33 ชุดนะครับ เอาแอดวิไลก็โซ่ไปแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ดับอยู่เด้อครับ งวดนี้ 33 ชุดนะครับ 33 ชุด เฮามารอลุ้นกันว่าจะดับอยู่บ่นะครับ 1 มิถุนายนนะครับ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ เป็นดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC แคปหน้าจอกันเลยนะครับ พิจารณาฝากตอนกัน คือเก่าเหมือนเดิมตบท้ายนะครับ พูดคุยกันแบบเปิดอก พ่อกล้วยกะส่งไลน์มาบอกทางแอดวิไลว่า ขออภัยนะครับ ถ้าชนเลขความฝันแม่นๆ ชนเลขผีนามาเข้าฝัน เลขเด่นเลขดัง อาจารย์สำนักต่างๆ พ่อกล้วยบ่ได้ห้ามซื้อเด้อครับ FC ไม่ได้ห้ามซื้อนะครับ พ่อกล้วยเฮ็ดสูตรดับขึ้นมา ดับสูตรของพ่อกล้วยเองนะครับ ดับสูตรของพ่อกล้วยเองนะครับ เอา FC กับพิจารณาเอานะครับ แนวทางของเลขดับ ผู้มักจั่งตาม ผู้บ่มักปล่อยผ่าน สำหรับเลขดับนะครับ ทางแอดวิไลก็บอกอยู่ตลอด เพราะว่าแอดวิไลนะครับ เป็นสื่อกลาง จะตามใจผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้นะครับ ตามใจทุกฝ่าย ผู้มักเลขดับ ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นแนวทางก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ผู้เฮาบ่มัก เฮาฝันได้แม่นๆ เอาสมมุติว่า เอาจ๋าๆ เลยครับ FC สมมุติว่า FC ฝันได้ 57 นี่ ซื้อเลยครับ 5775 เอาง่ายๆครับ เอาแบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ไม่ได้ห้ามซื้อนะครับ แล้วก็แอดวิไลกับพ่อกล้วยก็บอกอยู่ตลอดว่ากองฉลากไม่มีเลขดับ แต่ว่าเป็นหยังคือเอามาลงให้ FC เบิ่ง พันสิว่า เอาเบิ่งเป็นบรรทัดฐาน เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เอาให้สำหรับผู้มักผู้ชอบ เพิ่นก็สิเอาไปคัดใส่แนวทางของเพิ่น เอาง่ายๆ ชัดเจนแบบนี้นะครับ ก็หวังว่า FC คือสิเข้าใจ สำหรับผู้บ่มักเลขดับ บอกชัดเจนแล้ว ส่วนเลขความฝัน เลขผีนามาบอก เลขได้จากหุบเขาต่างๆ ซื้อเลย ไม่ต้องเกรงใจพ่อกล้วยนะครับ แอดวิไลขอบอกตรงๆ สุดท้ายนี้จากลากันไปครับ ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแฮงครับ สำหรับแลงนี้กินข้าวแลงแซ่บนอนหลับฝันดี ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ